ความรู้สึกกดดันที่สัมผัสได้เป็นครั้งแรกแข็งแกร่งเหนือชั้นกว่าอย่างเห็นได้ชัด เจ้าเป็นตัวอะไรกันแน่ ก็แค่บาร์เบเรียนธรรมดา น่าขำสิ้นดีแต่ว่าแบบนี้มันชักจะน่าสนใจขึ้นมาแล้วสิ เพียงแต่คงต้องทดสอบอะไรสักอย่างแล้วล่ะ เฮ้อ หรือว่า บาร์เบเรียน ข้าจะทะลวงผ่านตัวของเจ้า ด้วยพลังทั้งหมดที่ข้ามี นี่คือพลังทั้งหมดของปีศาจงั้นเหรอ อันตราย แค่พลังกายภาพธรรมดาไม่สามารถรับมือได้แน่ พลังศักดิ์สิทธิ์ หนามอันแหลมคมเอ๋ย จงพุ่งแทงสังหารมันซะ พพลังสัตว์ประหลาดนี่มันอะไรกัน เฮ้อ เอ๊ะ คาม่าบทที่ห้าวรรคที่ห้าสิบแปดบารมีนั้นได้แผดเผาสิ่งชั่วร้ายทั้งปวง ว้าวอะไรกันพลังของพระเจ้างั้นเหรอ ดิฉันรวบรวมพลังศักดิ์สิทธิ์ให้แล้วรีบฟาดลงไปเร็วเข้าค่ะ อยากจะสังเกตการอีกสักหน่อยแต่ก็คงช่วยไม่ได้สินะ สนุกมากเลยล่ะเจ้าปีศาจ อะไรกัน ให้ตายสิแพ้ซะแล้ว เอื้อ ขอบใจที่ทำให้ข้าสนุกนะ เฮ้อเฮ้อถึงจะน่าเสียดายที่ต้องถูกอัญเชิญกลับไปนรกทั้งแบบนี้ แต่ว่าก็ไม่ใช่ว่าจะไม่ได้อะไรกลับไปเลย เพราะข้ายืนยันได้แล้วว่ามีคนอย่างเจ้าอยู่บนพื้นโลก เจ้าชื่ออะไร เคทัน เอ๊ะ ไม่นะ หา <laughs> เราสรรพสิ่งทั้งปวงในนรกเอ๋ย จงสลักนามของบาร์เบเรียนเคทันเอาไว้ซะ อะอ่า จงกัดกินความทรงจำของข้าแล้วจดจำมันเอาไว้ การมีอยู่ของสิ่งที่เรียกว่าเคทัน ฮ่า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 บาร์เบเรียน ตอนนี้เจ้าเป็นของพวกเราแล้ว ก้า ก้า หือ เมื่อกี้ทำอะไรเหรอ ฮะ ไดได้ยังไง ความมืดน่าจะไหลเวียนเข้าสู่ร่างกายของเจ้านั่นไปแล้วนี่ นี่แน่ นี่แน่ หา หา อืม ถือว่าคำร้องขอเสร็จสิ้นแล้วสินะ